คุณผู้ชมคะหลังจากมีไฟเขียวแก้กฎกระทรวงเรื่องของการถือครองยาบ้าหนึ่งเม็ดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะล่าสุดก็ถึงคิวของกัญชากันบ้างหลังจากมีการเตรียมพิจารณากันต่อว่าจะผลักเข้าสู่บัญชียาเสพติดหรือไม่ตอนนี้นะคะเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยก็ยังคงปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่ไปพูดคุยกับตัวแทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือคุณสมศักดิ์เทพสุทินแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องนี้นะคะดูประเด็นนี้กันหน่อยค่ะคือเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้นัดหมายเจรจากับเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกลุ่มนักธุรกิจกัญชาที่มาลงทุนในไทยค่ะทำให้เครือข่ายเนี่ยไม่พอใจนะคะและก็ไม่ขอเข้าร่วมประชุมด้วยเพราะเจตนารมณ์นั้นต่างกันจึงเชิญให้กลุ่มเครือข่ายไปรออยู่อีกห้องประชุมหนึ่งกลุ่มนักธุรกิจกัญชาก็บอกกับนายสมศักดิ์ว่ารับได้ถ้าหากว่ากัญชากลับไปสู่บัญชียาเสพติด เพื่อการแพทย์อย่างเดียวแต่ขอให้มีกฎระเบียบออกมาว่าจะใช้กัญชาได้อย่างไรบ้างจึงจะไม่ผิดกฎหมายและยืนยันด้วยว่าไม่กระทบกับธุรกิจนะคะหลังจากหารือกับกลุ่มนักธุรกิจเสร็จแล้วนายสมศักดิ์ก็เลยเชิญเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาเข้ามาร่วมหารือต่อนะคะซึ่งนายประสิทธิชัยหนูนวลที่เป็นแกนนำยังคงย้ำจุดยืนเดิม ก็คือการคัดค้านกัญชาเป็นยาเสพติดค่ะแล้วก็ขอตั้งกรรมการขึ้นมาหาข้อเท็จจริงเรื่องของผลกระทบหลังจากปลดล็อกกัญชามาสองปีแล้วนะคะ เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาก็ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าถ้าหากไม่คุมกัญชาโดยพรบกัญชาจะส่งผลให้ประชาชนไม่สามารถปลูกกัญชาได้ในครัวเรือนและทำให้บางคนปลูกได้เหมือนผูกขาดกัญชาไว้กับกลุ่มทุน ถ้าหากใช้ในทางการแพทย์คือแพทย์สั่งยาได้นะคะในชีวิตจริงชาวบ้านก็คือทำกันเองเวลาป่วยแพทย์ไม่เคยสั่งการอนุญาตให้ทำการรักษาไม่ควรจำกัดแค่หมอแต่เป็นสิทธิที่ประชาชนจะได้รับการรักษาได้ในขณะที่บทลงโทษของคนปลูกกัญชาก็มีหลายมาตราด้วยต้องอุ้มต้นกัญชาหนีตำรวจและสุดท้ายการฟื้นฟูตำรับยาโบราณโดยหมอพื้นบ้านก็จะหายไปค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าหากมีการคุมโดยพรบกัญชาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาก็อธิบายว่ามันจะสามารถคุมได้ในเชิงระบบครบวงจรทั้งการพัฒนาสายพันธุ์การคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองสิทธิประชาชนแต่หากใช้พรบยาเสพติดจะเป็นการจำกัดสิทธิ์โดยหากไม่มีกระบวนการการวิจัยสาธารณะร่วมกันและรัฐบาลจะเดินหน้าประกาศเป็นยาเสพติดโดยไม่ให้มีส่วนร่วมเครือข่ายก็จะเดินหน้าชุมนุมกันต่อซึ่งคุยกับหลายวิสาหกิจชุมชนที่มีการปลูกกัญชาก็ได้รับผลกระทบพร้อมกับยอมแลกทุกอย่างย้ำว่านี่ไม่ได้ขู่นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เดือดร้อนจริงๆค่ะ
บอกว่าใช้การแพทย์ก็ได้แต่ต้องให้แพทย์สั่งก็เท่ากับใช้ไม่ได้ฮะ เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากวันนี้ก็คือว่า คนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีความปิติยินดีปริ่มเปรมอย่างยิ่งที่จะพรากยากัญชาไปจากผู้ป่วยที่ใช้ยากัญชาอยู่เป็นประจำตราบใดก็ตามที่กัญชากลับไปสู่ยาเสพติดคุณจะมาทำพระราชบัญญัติเพื่อที่จะให้ประชาชนใช้มันทำไม่ได้ สิ่งที่จะเอามาคุมในพระราชบัญญัติได้คุณต้องปลดออกมาจากยาเสพติดก่อน คำชี้แจงของรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยชัดเจนมากนะครับว่าเป็นคำลวงทั้งหมดไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริง แล้วเราพยายามเสนอกรรมการร่วมนะครับว่าทำปัจจัยทุกอย่างให้มันเคลียร์ก็ปฏิเสธ
ทางด้านของนายสมศักดิ์นะคะยืนยันว่ากัญชาเป็นยาเสพติดไม่กระทบการแพทย์ค่ะ ที่ต้องเอาไปเป็นยาเสพติดเพราะว่ากระบวนการการจัดทำพรบกัญชายังต้องใช้เวลา ต้องเดินไปในทางที่ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความเสียหายจึงต้องจัดทำเป็นประกาศกระทรวงกำหนดกัญชาเป็นยาเสพติดแบบอ่อนหรือซอฟต์ดรักให้ใช้ในทางการแพทย์ได้โดยถ้าหากเครือข่ายผลักดันพรบกัญชาจนผ่านสภาพรบก็จะมีศักย์ใหญ่กว่าประกาศกระทรวงก็จะตกไปแต่จะมาบังคับไม่ให้ออกประกาศกระทรวงไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชา ก็ได้ walk out ออกจากห้องประชุมไปเลยนะคะโดยบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ขอคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกแต่จะคุยกับนายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีเท่านั้นและยกระดับการชุมนุมรวมคนให้ได้ หนึ่งหมื่น คนมาอยู่ที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดดันค่ะ
ผมก็พยายามหาทางออกได้ดีที่สุดในเรื่อง ของ กฎหมายหรือเรื่องของประกาศเรื่องอะไรก็พยายามอธิบายทำความเข้าใจให้ถ้า เรามีความเห็นคิดเห็นชัดเจนเราเดินต่อได้ เราก็ เอาเรื่องของ กฎกระทรวงมาว่าต่อที่เราจะอนุญาต ให้เขาทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรนี้ก็รีบมาคุยกันละในคนคนที่เขาบอกว่าอยากจะให้ข้อมูลอะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยส่วนราชการก็ติดตามถามมันว่า เรื่องนี้ไปแค่ไหนอย่างไร
นายประสิทธิชัยนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าวันนี้มีร่างพรบกัญชาสี่ฉบับ ถ้าร่วมมือกัน สามถึงสี่ เดือนก็จะสามารถผ่านสภาผู้แทนราษฎรได้ค่ะเพราะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลในขณะที่ร่างกฎหมายที่ทำโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ทำเสร็จแล้วบอกได้ชัดนะคะว่าห้ามสันทนาการซึ่งกระบวนการที่วางไว้ก็คือพรบจะเสร็จปลายปีนี้เพราะว่าเป้าหมายของรัฐบาลนายสมศักดิ์ก็คือต้องการคุมกัญชาเป็นยาเสพติดไว้ให้กลุ่มทุนได้ปลูกเองด้านของนายสมศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่จะดึงกัญชากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดโดยจะมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้และเมื่อถามว่าประกาศกระทรวงออกแล้วชาวบ้านที่ปลูก สองสาม ต้นจะโดนตำรวจจับหรือไม่นายสมศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่โดนนะคะเพราะว่ากระบวนการหลังจากการประกาศกระทรวง ต้องขยับไปเป็นกฎกระทรวงก่อน ซึ่งคาดว่าจะประกาศกระทรวงได้ช่วงต้นมกราคมปีหน้า ในขณะที่ร้านขายยาเอ่อขออภัยคุณผู้ชมร้านขายกัญชาทั่วไปตามแหล่งท่องเที่ยว ยังไม่ปิดนะคะ ถ้าหากทำตามเงื่อนไขก็คือไม่สูบ ในที่สาธารณะไม่สร้างความรำคาญ และต้องมีแพทย์ประจำร้าน เพราะ กัญชานั้นใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ